อ่าสวัสดีครับ ผมชอจิรทรัพย์รถอัดฟางครับผม มื้อนี้มา รีวิวการซ่อมรถอัด แมสซี่ หนึ่งสองสี่ครับผม มื้อนี้ก็เฮ็ดหยังแหน่เนาะครับ มีรื้อครับผม นี่ครับ ลูกสูบครับผม ออกไปรับมีดครับ อาจจะละมีครับผม ตัวนี้ก็ เปลี่ยน กิบล็อกครับ เปลี่ยนบูท ครับผม ตัวนี้ถอดออกเลยครับผม ตัวนี้ เปลี่ยนบูทมองนี่ครับ ประกอบเพิ่งแล้วครับผมถ้าโนดกุ้ง มาใส่ครับ ก็จะได้ใส่ ล่าง ครับผม อีกประมาณมือสองมือก็น่าสิได้อัดครับผม นี่ครับไทยเบื้องนอกนะครับ ยังบ่เสร็จดีครับ นี่ครับชุดมัด นี่ครับทรงนี้ครับรื้อออกหมดครับพี่น้อง ครับเองซ่อมเองครับ พูดครับลูกสูบ ท่านนี้ก็ ซื้อมาได้ ประมาณ ปีนี้ปีที่สองครับ ปีก่อนก็เฮ็ดยอดได้อยู่ประมาณหมื่นแปดพันก้อนครับ หน้าปังได้บ่หลายครับ หน้ามันหลายครับได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดพันก้อน นี่ครับ เบิ่งล้อ ใหญ่บ่ครับพี่น้อง พี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งรถไถครับ คันนี้สี่สิบห้าครับผม คันนี้สี่สิบเจ็ดครับ ครับผมคันสี่สิบเจ็ดนี่ สิได้มาลากคันนี้ครับ ส่วนคันสี่สิบห้านี่สิได้ลากอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งจอดอยู่ในสวนครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ พี่ครับพี่น้องอีกคันหนึ่งครับ จอดอยู่ทั้งพี่ครับ นี่ครับ คันนี้ ช่วงหน้าปังบ่ได้ลงงานครับเพราะว่าเพิ่นถึกส้นมา อ้ายเพิ่นเป็นคนขับ ผมขับอีกคันหนึ่งคันนี้เพิ่นก็เลยรื้อช่วงหน้าปังซ่อมอย่างเดียวครับบ่ได้ลง ถ้าลงหน้าปีครับคันนี้ก็ถ้าแต่รับมีดขึ้นลูกสูบก็น่าสิอัดได้ครับพี่น้อง ครับผมออกมาพร้อมกันครับ คันละสามแสนเอ็ดครับสองคันหกแสนสองครับผม ครับแมสซี่หนึ่งสองสี่ครับผม อยู่ บ้านกระเจ้าครับตำบลโนนสูงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านไหนที่สนใจอัดฟางครับผม ติดต่อได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านกระเจ้าครับผม ทีมงานช.เจริญทรัพย์รถอัดฟางครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่ครับผม